สวัสดีครับ กระบะตัวสเปคตัวท็อปนะครับ คันนี้เป็น Revo นะครับ ตัวแคปออโต้ยกสูงเพียเนอร์ รถเดิมๆเข้าใหม่ 2 คันครับ คันนี้ไปได้มาเนี่ยบอกเลยว่าสภาพสวยมากเกรด A เลยรถงานปศูนย์นะครับ เดิมๆเลย และผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยกริบเลยนะครับ จองให้ไวจ่ายให้ทันนะครับเพราะบอกเลยว่ามาไวไปไวนะครับ ราคาเนี่ยมีอยู่ 449,000 แล้วก็ 459,000 ครับ คันนี้น่าสนใจครับผมบอกเลยว่าที่เป้เอามาขายเนี่ยเพราะว่านะครับสภาพใหม่นะครับรถเดิมๆนะครับ ได้ตัวเรียกว่าตัว e พัทด้วยนะครับ ซึ่งราคาดีนะครับ ขายแค่ 449,000 คันนี้นะครับ ผ่อนประมาณ 7,800 7,900 หรือ 8,000 ประมาณนี้นะครับ รถเดิมสภาพดีครับ เป็นตัวรถปี 20 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ไมล์แค่แสนนิดๆนะครับ ไมล์100,000นะครับ ไมล์แสนเดียวนะ ผมบอกเลยนะว่าเฉลี่ยใช้อยู่วันละประมาณ30ถึง40 โลนะครับ รถเดิมรถสวยเลยนะครับ เครื่องแน่นเครื่องฟิตโครงสร้างเดิมตรวจสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้ย้ำนะว่าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ 0947894848 ครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime มีให้ครบสำหรับตัวนี้จะเป็นสเปคตัวท็อปนะครับ จะให้ออปชันมาเรียกว่าเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ถ้าได้เบาะหนังนะครับ เหมือนตัวท็อปเลยนะครับ ต่างแค่นี้นะครับ ราคาถูกกว่านะครับ น่าซื้อกว่า น่าใช้กว่านะครับ ฝากระโปรงสีสันที่พันรถสภาพเดิมสวยๆครับนี่ฝากระโปรงเดิมสันคมชัดเจนไฟหน้าเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวไฟตัดหมอกมีไม้ครบแม็กขอบ 17 สภาพสวยเดิมนะครับดอกยางหนาเป็นนิ้วนะครับ สภาพสวยเดิมยางเนี่ยผมบอกเลยนะ นี่ครับเอาปี 25 ไปเลยนะครับ ยางปี 25 นะ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ นี่ดอกหนาเป็นนิ้วแบบนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ รถงานนะจากอิตาเลียนไทยเนาะนี่ครับสติกเกอร์ยังไม่ลอกออกเลยนะครับ ก็สภาพดิบๆนะ สนใจโทรมาได้เลยกระจกหน้าครับของเดิมนะครับ สภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวภาษีพรบต่อให้ครบหมดเมษาปีหน้า 69 ครับ รถสภาพเดิมสวย คันนี้กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นไฟเลี้ยวตัวนะครับ แล้วก็ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ สีสันผิวพรรณรถบอดี้เดิมนะครับ ฟิล์มกรองแสง 60%ติดมาให้ครบเรียบร้อยนะครับหูจับโครเมียมนะ สภาพเดิมสวยครับ roll bar มีให้ครบๆนะครับหล่อน่าใช้ข้อดีนะของโตโยต้านะครับ เครื่องถึกทนนะครับ ศูนย์บริการทั่วประเทศ แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะดีเยี่ยมเลยนะครับบรรทุกได้นะครับ ค่า service ก็ถูกดูแลก็ง่าย รถไม่จุกจิกนะครับ ผมบอกเลยว่าดูแลง่ายมาก และดูโครงสร้างรถนะสภาพเดิมนะครับ ซอกประตูดูให้เลยนะนี่เดิมๆแบบนี้ครับ สันคมชัดเจนหัวนงหัวน็อตเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ สภาพชัดแจ๋วเลยเห็นไหมเดิมนะครับ ด้านในใหม่เอี่ยมกริบนะครับ ด้านในใหม่เอี่ยมกริบเลยนะครับเพิ่งซื้อเข้ามานะรถอยู่ในระหว่างล้างสปานะครับ ยังไม่ได้เก็บงานใดทั้งสิ้นเลยไปเห็นสภาพดิบๆเลยนะครับ สภาพดิบๆเลยนะ หัวนงหัวน็อตประตูดูได้ครับ ต้องเดิมแบบนี้นะ ถ้าซื้อรถต้องเดิมแบบนี้ครับ นี่ตรงนี้ต้องไม่แกะไม่ไขนะครับซอกประตูเดิมนะครับ สันคมชัดเจนนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ ตะเข็บเป็นอาร์ครอยต่อนะครับ โครงสร้างเดิมแบบนี้นะครับ สนใจโทรมาได้เลยนะครับ 0947894848 ครับ ราคาต่างๆนะครับ สภาพเดิมสวยเช่นกัน นี่ครับ สภาพเดิม นะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ อ่ะใครสนใจโทรมาได้นะครับ คอนโซลนะครับเหมือนพวกรถ Fortuner เหมือนกันนะครับ คู่มือ book ต่างๆ อยู่ครบนะครับ รถมีการตรวจสภาพให้พร้อม 200 กว่ารายการนะครับ ซื้อมือสองไว้จะได้ติดต่อหาไปเลยนะครับ ขายมานะครับ ขายรถเดิมไม่มีย้อมอยู่แล้วนะครับ สภาพเดิมสวยแบบนี้นะครับ ตัวเบ้าเนี่ยตรงเนี้ยเป็นตัวถังนะครับเดิมๆนะไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมนะครับประแจแม่แรงอยู่ครบตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตัวเบาะครับจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับเนี่ยเบาะหนังแบบนี้นะ หนาๆตึงๆนะครับ โครงสร้างสวยเดิมนะครับคันนี้ข้อดีคือได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ประตูต่างๆดูได้นะครับนี่ซีลเดิมแบบนี้นะครับ เดิมแท้เป็นอาร์คแท้ครับ ตะเข็บแล้วต่อครับ ตัวกระบะเห็นไหมต้องเดิมแบบนี้นะครับ ชัดเจนนะ ขายดีเบอร์หนึ่งครับ ยอดจองเดือนที่แล้ว 9,000 กว่าคันนะครับ เฉพาะรถเดิมๆแบบนี้นะ สภาพเดิมนะครับ กล้องนะครับมีให้ครบนะนี่ครับ กล้องมีให้ครบแม็กไลเนอร์นะครับ สภาพเดิมมี roll bar ให้ครบนะครับ ตะเข็บแล้วต่อด้านท้ายนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ นี่สภาพต้องเดิมแบบนี้ นี่เดิมนะครับ อันนี้เดี๋ยวราคาออกให้นะครับ ซ้ายขวาราคาออกให้นะครับ นี่คือสภาพเพิ่งเข้ามานะ รถเดิมครับ พร้อมใช้นะครับ สนใจโทรได้นะครับ 094 789 4848 ครับ ท่อเดิมนะครับยางอะไหล่ถอดออกไปแล้วนะครับ ลูกหมากเดิมนะอ่ะใครสนใจนะครับโทรหาไปได้ เฟรมชัดซีนะครับ ชัดๆคมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวล้างสปาใหม่กริบเลยนะครับ คันนี้ใครสนใจโทรมาหาไปได้นะครับ ผ่อนประมาณ 7,800 8,000 นะครับ ตัวเบาะอย่าทำให้ใหม่ซ่อมให้นะครับอย่าเปลี่ยนให้นะอันนี้อย่าเปลี่ยนให้นะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างหัวน็อตเดิม นะครับ สภาพเดิมนะนี่ครับ เดิมสวยสติ๊กเกอร์มกสติ๊กเกอร์ครับเตือนต่างยังอยู่ครบเลยนะครับ ประตูเดิมนะ โครงสร้างครับ แกะดูนะครับ เม็ดอาร์สปอตเดิมๆแบบนี้ นะครับ เม็ดอาร์สปอตเดิมๆนะครับ สภาพสวยงามนะนี่ครับ เดิมๆคันนี้ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับผมของน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับครับ 094 789 4848 ครับ ออปชั่นต่างๆ มีให้ครบนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มมากเป็นตัว E Plus สเปคตัวท็อปนะครับ สเปคตัวท็อปเลยนะครับ เบาะผ้าสภาพเดิมกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับ แป้นเบรกสภาพยังใหม่กริปนะเพราะใหม่แค่แสนเดียว เปิดฝาหน้าเครื่องตรงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เครื่องนะครับ มีกุญแจสตาร์ทได้เลยนะครับ มีกุญแจสตาร์ทได้เลยนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ จอ touch screen ได้นะครับ จอ touch screen ได้นะครับ เล่นได้นะครับ FM AM นะครับเล่นได้หมดเลยนะครับ CD ก็ใส่ได้บลูทูธก็มีครบนะครับแอร์เย็นฉ่ำปกตินะแอร์เย็นปกติเลยนะครับไปเช็คให้หมดโครงสร้างภายนอกภายในระบบไฟนะครับไม่ต้องห่วงครับลูกค้าอยากได้รถสวยไปใช้โทรหาเป้ได้เลยนะครับ ออกฟรีอนุมัติไวนะครับรายได้มากกว่า 16,000 17,000ก็ซื้อได้นะครับ สนใจอย่างนี้โทรมาได้เลยนะครับ เอกสารทุกอย่างอยู่ครบนะครับสำเนาลงสำเนาเล่มมีครบนะ บุ๊กต่างอยู่ครบกันเลยนะครับโอเคสวยเดี๋ยวเป้เข้ากล้องหลังให้ดูนะเข้าเกียร์ถอยนะนี่ครับ กล้องหลังมีให้ครบใช้งานได้ปกตินะครับกล้องหลังชัดเจนนะครับเรื่องถอยสบายใจนะครับผู้หญิงผู้ชายขับได้หมดเพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่เกียร์แบบ single shift นะครับเข้าไม่มีหลงแน่นอนนะครับเข้าไม่มีหลงแน่นอนโหมด eco มีโหมด power มีครบแบบนี้นะครับ ป้ายเนี่ยของเหลวเปลี่ยนไปแล้วนะครับยังน่าจะหลุดออกนะนี่ครับเปลี่ยนมาแล้วด้วยนะครับเช็คระยะมาแล้วไมล์แค่แสนเดียวนะครับไมล์108,000 โลนะครับ สภาพเดิม นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับ ประตูดูได้นะครับ สภาพสวยงามนะครับ กระจกได้ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะครับนี่สไลด์ได้ปกติเลยคันนี้ฟิล์มเสียนะเดี๋ยวเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะครับเดี๋ยวแถมฟิล์มให้เลยนะครับนี่ลูกค้าเลือกได้เลยจะเอาฟิล์มแบบไหนเดี๋ยวเป้จัดการให้แถมให้นะครับนี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยนะครับใจครับคุยกันง่ายๆตรงๆนะครับ อะไรแถมได้ไปแถมนะครับคุยกันง่ายๆเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว e-Plus นะครับไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เห็นไหม หล่อจริงสวยจริงนะครับงามกริบเลยนะครับ เป็นไฟ LED สีขาว เครื่องเดินปกติทำงานปกตินะไปรับประกันให้นะครับ รับประกันให้หมดเลยนะครับหลังการขายมีรับประกันให้มีปัญหาอะไรสมมุตินะ เข้ามาซ่อมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เข้ามาได้เลย คันนุ่งคันหน้าโครงสร้างสภาพเดิม นะครับนี่เดิมๆนะยังไม่ล้างแบตเตอรี่จะเป็นลูกใหม่ให้นะครับ คันนี้จะเปลี่ยนลูกใหม่ให้คงเหลือเปลี่ยนให้นะครับแผ่นเพจอยู่ครบ 20 เดือนมกรานะครับสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบครับมี2คันนะ ใครสนใจรีบโทรมานะครับฝาเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับนี่เห็นไหมหัวน็อตตั้งเดิมแบบนี้ครับเดิมๆ LR อยู่ครบครับนี่เดิมเช่นกันซีลเดิมฝาเดิมนะครับฝากระโปรงเดิม สนใจโทรมาได้นะครับ 0947894848 นะครับสันคมชัดเจนหัวน็อตเดิมนะครับไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็ดูได้เลย RW อยู่ครบนะครับสภาพสวยงามนะครับฝาเดิมสังเกตนะนี่ครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่เดิมครบแบบนี้ใครสนใจบอกไปได้นะครับสวยจริงงามจริงนะครับเป้มีแค่2คันนะ 449,000 คันนี้และอีกคันหนึ่ง 459,000 ผ่อน 7,800 กับ 8,000 นะครับ ทำสัญญาได้ทั่วไทยถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดเลย ลูกค้าคนไหนสนใจกระบะแคปออโต้นะครับตัว e-Plus คันนี้ปี 20 นะครับปีใหม่ด้วยยอดจ่ายล้นฟรีดาวได้สนใจโทรที่เบอร์ 0947894848 นะครับ Revo Cab Auto สวยๆเดิมๆนะครับรับประกันให้มีใบตรวจใบเซอร์ให้พร้อมรถ5ดาวครับเกรด A ซื้อได้ครับ ฟรีดาวน์ได้สนใจโทรมาจะซื้อเงินสดเงินผ่อนโทรมาหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ 0947894848 ครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยกระบะสวยพร้อมใช้แบบนี้นะครับ มีอยู่ 2 คัน รีบจองให้ทันจองให้ไว เพราะบอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ